ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องBAM MJ นะคะทุกคนวันนี้เราจะมาดูของเข้าใหม่ต้อนรับวันสงกรานต์กันนะคะ มาดูกันว่าจะมีอะไรบ้างนะจ๊ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนี่อย่างแรกเปิดมาเลยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นกางเกงช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันจะตัวไม่เบาจมูกยาวๆหรือว่างงไม่ใช่ละ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นกางเกงช้างคู่ใจใส่ได้ทั้งชายและหญิงเริ่มต้นที่ 25 เพชรหรือซื้อเลย 555 เพชรนะคะทุกคนก็คือมันจะมีแบบเป็นกล่องสุ่มนะคะ ทุกคนนี่กล่องสุ่มโทเค็นอย่างนี้เลย สุ่มเพื่อเอาชุดเผื่อแบบใครที่เพชรน้อยอะไรเงี้ยก็สามารถแบบสุ่มเลยก็ได้ หรือว่าใครที่แบบ ไม่อยากสุ่มไม่อยากเสี่ยงกลัวหมดเยอะกว่าเดิมก็สามารถกดซื้อได้เลยนะคะ ส่วนแบมก็จะ ซื้อเลยแล้วกันนะคะทุกคน เพราะว่ามัน 555 เพชรใช่ไหม เราก็จะใช้ส่วนลดไป 100 แล้วก็ได้ประมาณตัวละ 455 เพชรเท่านั้นเอง ง่ายๆแค่นี้เลยทุกคนคือได้มาแล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็มีตั้งแต่วันที่ 3 เมษายนถึงวันที่ 30 เมษายนเลยนะคะทุกคนใครที่สนใจก็สามารถมาเติมมาซื้อกันได้นะจ๊ะ แล้วก็จะมีตัวปลาทองสองใจนะคะทุกคนเป็น Booyah Pass season 4นั่นเองนะคะทุกคนนี่อันนี้แบมก็ได้เลื่อนขั้นเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคนของทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวแบมจะให้ดูตอนแบมกดรับแล้วกันเนาะ โอเค อันนี้ใครที่ยังไม่ได้เติมก็สามารถไปเติมได้นะคะทุกคนเพราะว่าชุดมันสวยจริง ชุดมันสวยจริงสวยแบบสวยมาก นี่เห็นปะ ชุดก็สวยเต้าปลาทองสองใจ จะมี skin คู่หู แล้วก็สกายบอร์ดแล้วก็มี P90 แล้วก็กระเป๋านะคะลิตเติ้ลนะจ๊ะ โอเคก็จะประมาณนี้นะทุกคนใครที่ยังไม่เติมก็สามารถไปเติมได้นะจ๊ะมีวันนี้ถึงวันที่ 4 เมษายนเท่านั้นนะคะทุกคน ใครที่สนใจก็รีบๆไปเติมก่อนที่มันจะหมดเขตแล้วก็จะมี Evo XM8 นะคะทุกคน damage อย่างแรงนะจ๊ะนี่อันนี้แบมก็ได้มีแล้วแบมก็เลยจะไม่สุ่มนะคะส่วนใครที่ยังไม่มีรอน้องกลับมาก็สามารถมาสุ่มมาซื้อกันได้นะจ๊ะ เรื่องขั้นท่าทางก็จะประมาณนี้เลย ท่าทางก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน โคตรเท่เลยบอกตรงแต่แบมอัพเต็มหมดแล้วนะคะทุกคน มีแค่ UMP ที่แบมยังไม่มีเนี่ยที่มันกดล็อกเนี่ย เสียใจป่ะ มันไม่ครบอ่ะ อันนี้ก็มีวันที่ 1 เมษายนถึงวันที่ 30 เมษายนนะคะทุกคนใครที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสุ่มก็สามารถมาสุ่มมาซื้อกันได้นะจ๊ะ แล้วก็จะมีมินิอูซี่ตะลุยอวกาศนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยละกันโอ้ อันนี้มันจะเป็นแบบตู้หมุน อีโวอะ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดกันสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเรามีบัตรนะจ๊ะ 27 ใบ เราจะไม่ปล่อยให้มัน จ่ายฟรี โอ้ มันจะมีวุซี่สีขาว อันนี้จะเป็นระยะแล้วก็บวกแม่นยำนะทุกคน แล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่ สีม่วงก็จะเป็นลดความเร็ว reload 1 แล้วก็บวก magazine แล้วก็เจาะเกราะ2นะคะ มีแค่2อันเองเหรอ แต่ว่าก็แพงกันจังเลยอะ เราจะเอาไหน ไม่รู้เดี๋ยวสุ่มได้ก่อนนะคะ เฮ้ย อันนี้คือ skin ปืนอะไรครับเนี่ย ผมก็ตกใจตื่น อุ้ย อุ้ย ทำไมมันออกง่ายจังอะ พิมพ์เขียวออกทีละ2พิมพ์เขียวเลยเหรอ มันจะเวอร์เกินไปหรือเปล่าทุกคน ออกทีละ2พิมพ์เขียวจริง อันนี้พูดจริงไม่จอจริง ไม่ได้โกหกด้วย เดี๋ยวเรามาแลก โอ้เรายังไม่มี ลูกแก้ว ขอลูกแก้วเธอจ้ะ เออ ขอลูกแก้วอีกอันหนึ่ง ขอลูกแก้ว เหมือนได้ยินน่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเป็นระยะละกันนะทุกคน ชู โคตรเท่ โอเค อันนี้ใครที่สนใจก็สามารถมาซื้อกันได้นะคะทุกคน มีวันที่ 3 เมษายนถึงวันที่ 16 พฤษภาคมเลยนะคะทุกคน โอเค ของเข้าใหม่ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูวันสงกรานต์กันบ้างนะคะว่า มีอะไรมาแจกฟรีกันบ้าง น่าจะเป็นชุดนี้นะที่มาแจกฟรีใช่หรือเปล่า อันนี้คือชุดอะไร Wishing World ชุดนี้เหรอ ใช่ ชุดนี้เรายังไม่มี แล้วก็ท่าเต้น นี่คือท่าอะไร เอาไป skin รถแล้วกัน ปืน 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 เอาเป็นอันนี้ โอเค อันนี้มันจะให้ login แล้วก็เล่นนะคะทุกคน เพื่อจะรับของรางวัลที่เราเลือกไว้นะจะมี4อย่างนะคะสงกรานต์นี้ แล้วก็จะได้รับนี่ด้วย แล้วเป็น บัตรโก บัตรสร้างห้อง แล้วก็บัตรปืนนะคะ แล้วก็ตั๋วสุ่มอีโวด้วย อันนี้ก็จะมีภารกิจรายวันด้วยนะคะ นี่ อันนี้คือชุดที่เราจะได้อีกนะคะทุกคน สงกรานต์นี้คือแจกเยอะมาก ถ้าเราเล่นได้นะทุกคน 9 เมษายนรับตัวอีโวคูณ5ด้วยนะจ๊ะ โอเคนะคะทุกคน แล้วก็จะมีเติมครบรับระเบิด อาหารการนะจ๊ะทุกคนนี้ เป็นระเบิดอย่างนี้เลย โยนมาเป็นหน้านี่ แล้วก็จะมีเติมครบรับชักโครกทองด้วย อันนี้เติม 2,599 เพชรเลยนะ เพื่อรับชักโครกทอง เย้ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นตารางของที่เราจะได้ในวันไหนวันไหนกันบ้างนะ ทุกคนสามารถเข้ามาดูในเกมก็ได้นะคะทุกคนนี่มันจะมีรายละเอียดให้ทุกคนขึ้นให้ดูเลย ทุกคนอาจจะเข้าใจมากกว่าที่แบมจะอธิบายนะ โอเคค่ะทุกคนของเข้าใหม่ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แบมด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย